ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ทั้งสี่ภาคเลยนะครับวันนี้ เอาบรรยากาศ ระเบิดหลังร่องมาให้ชมครับ วันนี้วันที่สิบเดือนสิงหานะครับสองห้าหกหกครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยเหนื่อย หลังระเบิดไปแล้วครับระเบิดร่องไปแล้ว ใช้หัวจรวดนะครับระเบิดดิน จรวดจรวดจรวดระเบิดดินนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ร่องอ้อย เดี๋ยวไปดูที่ยังไม่ได้ระเบิดดินนะครับ ว่าจะแตกต่างกับที่ระเบิดดินแล้วยังไงมั่งครับพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ใส่ปุ๋ยเสร็จ บ่ายคอย ระเบิดดินเลยครับ ระเบิดดินกบหลังร่องครับ ใช้หัวจรวดระเบิดครับ ประมาณนี้นะครับพี่เพื่อนๆเดี๋ยวไปดูที่ยังไม่ระเบิดนะครับอยู่ข้างหน้า ต้นตูมต้นมะตูม หรือว่าแปลงต้นตาลนี่นะครับฟาร์มไก่ ไปดูที่ยังไม่ระเบิดครับ ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ระเบิดดิน ที่ระเบิดดินแล้วอยู่ด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือคือที่ระเบิดดินไปแล้ว นี่ครับ ส่วนที่ยังไม่ได้ระเบิด ก็จะประมาณนี้วัชพืชก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ <laughs> ว่ามันแน่นหนาขนาดไหน นี่ครับที่ยังไม่ได้ระเบิด แต่ที่ระเบิดไปแล้วนี่ครับ แตกต่างกันไหมครับ เห็นกันชัดๆเลย ร้อนครับพี่เพื่อนๆพักก่อนครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว โอเคครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจไทยชาวเกษตรไร่อ้อยหน่อยเด้อครับ โอ้ยเหนื่อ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 ยพักร่มก่อนครับ ขอนั่งพักก่อนครับพี่เพื่อนๆเหนื่อยไม่ไหว ขอนั่งพักก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุยต่อ ให้หายเหนื่อยก่อนครับ ดื่มน้ำ นั่งพักสักพักครับแดดร้อนด้วยครับ อ้อยแปลงนี้ขึ้นไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับ เป็น ช่วงช่วงที่ ขึ้นช้าครับ ลักษณะคล้ายๆแบบว่า ขาดน้ำครับ ดูภาพรวมๆแล้วคล้ายๆขาดน้ำ ตรงที่ขึ้นสูงก็พอได้อยู่นะครับ แปลงต้นตาลนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆสังเกตได้ตรงที่อ้อยสูงอ้อยเตี้ยนะครับ เป็นช่วงๆครับ ผ่าร่องครับ หลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้วเมื่อเช้า วันนี้เอาเลยครับผ่าเลย หัวฝนมาแล้วก็จะทำไม่ได้ครับ แต่ถามว่าฝนมาแล้วทำได้ไหมครับตกก็คงจะเปียกไม่ไม่ลึกเท่าไหร่ ไม่ถึงขนาดลมครับเพราะดินแห้งอย่างนี้ อย่างตกวันนี้พรุ่งนี้เช้าก็มาผ่าได้ครับ ระเบิด ดินได้เลยครับ แต่ถือว่าเอา ทำไปทีเดียวเลยครับถ้า มีโอกาส ก็ถือจังหวะเอาเลยทีเดียวกบปุ๋ยไปในตัวนะครับพี่ๆเพื่อนๆ แห้งแล้งครับ แห้งแล้งแห้งแล้ง ฝนไม่มา นู้นหุบนู้นครับ ไม่ค่อยขึ้น ขึ้นแต่ขึ้น สั้นครับเตี้ยอ้อยน้อยอ้อยเล็ก ไม่สูง ครับทำไปครับ มีเวลา ทำบุญมั่งทำไร่มั่ง เลี้ยงวัวมั่ง ผสมผสานเกษตรผสมผสานครับนี่แหละคือเกษตรเกษตรผสมผสาน ทำหลายๆอย่างอย่าทำเชิงเดี่ยวนะครับพี่ๆเพื่อนๆเหนื่อยหน่อยก็ทนเอานะครับ เพื่อความสบาย ไปวันข้างหน้า <laughs> ครับ พักเหนื่อยก่อนครับเอาประมาณแค่นี้ก่อนครับพักเหนื่อยเดี๋ยวมาลุยต่อครับ ครับเหนื่อยครับ <laughs> สาวทางไหนเนาะจะเอาน้ำมาให้ ดื่มให้ดื่มมั่งเนาะครับ แดดร้อนๆอย่างนี้ ครับพี่ๆเพื่อนๆทั้งสี่ภาคไทยเป็นกำลังใจให้นะครับผม ครับสำหรับสุดท้ายท้ายสุดคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ ได้เวลา สตาร์ทเครื่อง เคอร์เบเตอร์ <laughs> ลุยกันต่อครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับเหลืออีกไม่กี่ ไม่กี่ไร่ครับประมาณตีประมาณ สามสี่ ไร่ได้ เสร็จแล้วก็จะได้นำ น้องเคอร์เบเตอร์ <laughs> เข้าบ้านเพื่อพักผ่อนนะครับผม และจะไปดูน้องบัวด้วยครับดูแลน้องวัวเพื่อให้วันนี้คงจะ ให้มาม่าไปก่อน ครับสำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับล่ำลาไปก่อน ให้มีแต่ความโชคดีมีชัย ตลอดปีตลอดไปนะครับ จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปลอดภัยทั้งไปและกลับ โชคดีมีสตังค์ใช้ ท้ายสุดสุดท้ายขอล่ำลาไปก่อนครับ ขอคำว่าสวัสดีครับผม